สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชมลานกระเบื้องกันนะคะ วันนี้ขอเสนอลายการ์ตูนนะคะ เป็นผนังนะคะ8คูณ10ค่ะ เรามีหลายลายเลยค่ะ มีทั้งชุดครัวนะคะ แล้วก็สวนสัตว์นะคะ ลายลูกหมาค่ะ ลายนกกระเรียง ลายสวนสัตว์เรามีหลายลายนะคะ แล้วส่วนด้านนี้จะเป็นลายสำหรับ คุณผู้ชายนะคะ เอาไว้ในด้านห้องน้ำด้านห้องครัวนะคะ มีลายใหม่ๆมานะคะ แล้วก็ลูกครัวค่ะ พ่อครัวก็มีแม่ครัวก็มีนะคะ ลาย รถค่ะซูเปอร์คาร์นะคะ แล้วก็เด็กค่ะ กระโดดเชือกค่ะ ลายโบราณนิดนึงนะคะ แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะคะ เป็นของใหม่ใหม่เอี่ยมเลยค่ะ ลายปลาคาร์ฟนะคะ กับลายทะเลค่ะ ไซส์เล็กจบแล้วนะคะ เรามาดูไซส์ใหญ่กันเลยค่ะ มีลายปลาโลมานะคะ โลมาใหญ่ โลมาเล็กนะคะ แล้วก็มีไซส์ 30คูณ60 นะคะ มีหลายลาย หลายสี หลายสัน ทั้งลาย หินอ่อนนะคะ ลายดอกไม้นะคะ เชิญชมได้เลยค่ะ ส่วนด้านนี้เป็นลายใหม่ของเรานะคะ ที่อยากนำเสนอนะคะ คุณลูกค้าท่านใดอยากปูผนังห้องครัวห้องน้ำนะคะ เชิญเข้ามาชมที่ร้านฟลุกได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ